สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมอ่า Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็นะครับจะพามาปั้น ไอ ดี ใหม่กันต่อนะครับในเซิร์ฟเวอร์หกสองหกนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็นะครับจะไปทำอะไรกันบ้างก็มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะโอเควันนี้ครับก็เป็นวันที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับผมนะอย่าไปดูกันนะครับ ก็สำหรับผมนะครับผมก็จะนะครับ อ่า มารับไอเทมนะครับซึ่งผมรับไปแล้วแหละมันจะเป็นฟักทองนะครับก็นะครับทำป้ายการต่อสู้นะครับให้ได้เลเวลห้าสิบเนาะเพื่อจะมารับฟักทองให้ได้แปดสิบนะครับผมผมขายแค่แปดสิบชิ้นนะซึ่งผมจะเอาไปแลกโปเกมอนเทพนั่นเองนะครับผมผมก็ใช้เพชรยัดไปเลยนะฮะ จนเลเวลห้าสิบนะก็ได้มาวันนี้เลย โอเคหลังจากที่ผมได้เพชรมาที่เอ้ยได้ฟักทองที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมโดยใช้เพชรเนี่ยนะครับผมยัดเข้าไปเลเวลห้าสิบนะครับนี่ครับผมจะมาแลก Kyurem unova นะก็อย่างที่ทุกคนรู้กันครับผม อ่า ได้ทำการสะสมฟักทองมาเป็นเวลา สองถึงสาม เดือนแล้วนะฮะกว่าจะได้ครบนะฮะห้าร้อยซึ่งมันขายแค่แปดสิบนะฮะผมก็เลย อ่าเก็บป้ายการต่อสู้ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมใช้เพชรรีก่อนนะครับ นิสัยมันยังไม่ค่อยดีนะครับ โอ้โหได้นิสัยนี้อีกนะฮะคือ Kyurem unova เนี่ยมันเป็นโปเกมอนที่โจมตีแบบสองสายเลยนะฮะโจมตีสองครั้งด้วยนะครับซึ่ง อ่ามันลดอันนึงนะครับไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวเรียกเลยแล้วกันนะครับผมมา เรียบร้อยครับ Kyurem unova ครับนี่ครับปลดล็อกในส่วนของด่านอ่าสำรวจด้วยนะครับผมนี่อย่างเท่เลยนะครับตัวนี้ผมค่อนข้างรอคอยมานานนะครับผม ก็สายฟรีทุกคนอ่ะสามารถนะครับเอามันมาใช้งานได้นะครับโดยการสะสมฟักทองให้ได้ห้าร้อยชิ้นแล้วก็มาแลกเนาะซึ่งฟักทองเนี่ยถามว่าหาได้ยังไงก็ หาได้จากป้ายการต่อสู้แหละนะครับผมแลกมาสองเดือนละ เดือนละสองร้อยสิบนะครับใช้นะครับ เลเวลห้าสิบเนี่ยมันจะได้แปดสิบชิ้นนะส่วนเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยใช้เพชรยัดไปเรื่อยๆเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยมันจะได้ในส่วนของอ่า กรอบรูปมาซึ่งเราเอากรอบรูปไปแลกกิจกรรมได้อีกหนึ่งร้อยหกสิบนะเพิ่งผมก็แลกไปสองครั้ง ได้มาสามร้อยกว่านะ แล้วก็อ่ากิจกรรมฮาโลวีนก็ได้มาอีกร้อยกว่านะแล้วก็รวมกับเนี่ยป้ายการต่อสู้นะครับ เลเวลห้าสิบอีกห้าอีกแปดสิบนะรวมกันก็ได้ห้าร้อยกว่าๆนะครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาประมาณสามเดือนนะครับสามเดือนประมาณสามเดือนนิดๆนะฮะ สามเดือนเศษๆเลยนะครับกว่าจะได้ครบห้าร้อยนะซึ่งก็ถามว่านานไหม ไม่นานนะเพราะว่ามันเป็น timing ที่เราจะต้อง อ่าได้ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผม โอเคก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอ เช็คในส่วนของ การถ่ายทอดหน่อย โหมีแค่นะครับหินแรกนะคือ ถ่ายทอดพื้นฐานเท่านั้นนะอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าได้มาเยอะนะ เป็นเจ็ดแสนกว่านะครับผมแต่ว่า เดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนแล้วกันว่าจะเอาตัวไหนดีนะครับผม ที่จะไปย่อยให้เป็น Kyurem เพราะว่าผมต้องการใช้นะครับ Kyurem unova เลยนะครับจะไม่รอนะ โอเคก็ ในส่วนของ โปเกมอนที่เราจะไปทำการ แลกเปลี่ยน stat กันนะครับผมเอาตัวนี้แล้วกันนะซึ่งไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับเป็นไลชูนะครับผมไลชูออโรล่าเนี่ยผมไม่ได้ใช้งานแล้วนะก็จะเอาพลังไปถ่ายให้กับ Kyurem unova ละกันนะครับ ก็กลายเป็นเจ็ดแสนกว่าป่ะไอ้ห้าแสนกว่า หกแสนเก้า ห้าแสนเจ็ด ก็โอเคนะ ก็โอเคได้มาสองแสนสามเอาเลยโอเค อ่ะประมาณนี้นะครับก็ หลังจากนี้ไปนะผมก็จะทำการ ปั้น Kyurem unova นะครับจะขึ้นมาเป็นตัวหลักเลยนะฮะจะเล่นทีมผสมนะครับผมจะกลับไปเล่นทีมผสมอีกครั้งหนึ่งนะ จะพักทีมพลังจิตแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือ Kyurem unova นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดันพลังกันนะครับผม ก็อย่าเริ่มกันที่หา item ใส่ก่อนแล้วกันนะฮะก็เป็นเขี้ยวมังกรดีกว่านะฮะ เดี๋ยวขโมยลิซาดอนมาใส่ก่อนนะ น่าจะได้สักบวกห้าบวกหกได้นะครับก็เอามาใช้งานก่อนแล้วกันนะครับให้มันอ่าดูมีพอมีพลังขึ้นมาหน่อยเพราะว่าประเด็นคืออ่าเขี้ยวมังกรเนี่ยมันเพิ่มพลังโจมตีกับท่ามังกรก็คือ Kyurem unova อยู่แล้วนะครับใส่เพิ่มเข้าไปเนี่ยมันก็จะ damage แรงขึ้นด้วยนะครับ โอ้โหชะตานี้ใส่ไม่ได้เลยนะไม่มีโปเกมอนที่อยู่ใน list เลยนะครับผมไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวมา อ่ารีนะครับคุณสมบัติกันก่อนนะครับ คุณสมโอ้ได้ตัวนี้อีกนะฮะเอาใหม่รีใหม่นะครับ ก็มี speed กับ Draconid เนี่ยที่ผมอยากได้นะตัวอื่นผมว่าผมจะไม่เอานะ เออหรือเป็นฮิตก็ได้นะเพราะว่ามันสองสายเลยตัวนี้นะครับมันตีสองครั้งด้วยนะครับ เป็นโปเกมอนที่ตี damage สองครั้งนะถือว่าดีมากๆขี้โกงอ่ะนะครับตี เอ ที เค ครั้งหนึ่งตี Special Attack หนึ่งครั้งนะครับ ทำ damage ถึงสองครั้งด้วยกันนะถือว่าดีมากๆนะครับ โอเค เราใช้ฮิตไปก่อนนะครับผมต่อมานะครับมาดูในส่วนของ skill ลึกลับกันนะครับก็เดี๋ยวยัดไปก่อนให้ครบแปดช่องแล้วกันนะฮะ คิดว่านะครับอ่า skill ที่มีอยู่เนี่ยนะครับน่าจะเพียงพอนะครับอ่ากับการที่จะยัดไปครบแปดนะอ่ามาสี่แล้วครับ ออกสี่ออกสี่ห้าแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับห้าแล้วหกแล้วครับ หกแล้วครับ มาหกอยู่นะครับยัดเข้าไปเรื่อยๆนะฮะกดยัดเข้าไปเอาเลเวลต่ำๆยัดไปก่อนนะฮะเพื่อให้เปิดช่องก่อนแล้วกันนะ หกครับยัดไปเรื่อยๆนะฮะ กดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเอ้ยโอ้โห ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย ไม่มาครับช่องที่เจ็ดไม่มาเลย โอ้โหยังไม่มาเลยครับ ยังไม่มาครับยังอยู่ที่หกแสนอ่าเจ็ดมาแล้วครับ เจ็ดมาแล้วโอ้แปดมาแล้วครับเรียบร้อยใช้ไม่เยอะนะ โอเคก็นะครับยังไม่มี ระดับเลเวลสี่ที่ดีๆก็ใส่ไปก่อนแล้วกันนะฮะอ่าเจ็ดแสนหนึ่งนะครับล็อกไปเลยนะครับ โอเคมีอะไรพอจะใส่ได้บ้างไม่มีแล้วมั้ง ก็คงใส่ได้แค่นี้แหละฮะ มันอ๋อนี่ไงได้อีกอันนึง โอ้โห ไม่เพิ่มเลยนะครับผม อ่ะโอเคได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเพิ่มทางอื่นกันต่อแล้วกันนะครับ ทางไหนเท่าไหนเท่านั้นนะ พูดถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาคิวเรโนวาเนี่ยไปเล่นผ่านด่านด้วยนะครับ โอเค ได้มาบวกสิบหกนะ ยีเนี่ยค่อยใส่ก็ได้เนาะ ยังไม่อยากใช้เลยนะฮะ ไอเทมมันมีน้อยไงนะฮะ โอเค แล้วก็รีสายฟ้ากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามารีสายฟ้ากันนะ รีไปเรื่อยๆนะครับ รีไปเรื่อยๆรีไปเรื่อยๆ อ่า มาแล้วหนึ่งครับ เอช พี ปลดล็อกแล้วหนึ่ง กดไปเรื่อยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้มาแค่นี้นะครับ หมดแล้วนะครับ โอ้โห กดไปทีนึงก็ได้มาอีกช่องนึง อ่ะ ถือว่าได้อยู่นะครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เอ้ย ก็ได้มาสี่ร้อยกว่า ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาไปผ่านด่านกันดีกว่า นี่รับของก่อนนะครับ ได้ของด้วยนะฮะ เกาะท้าทายด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองใช้งานนะครับ ในส่วนของ Kyurem unova กันนะครับ ว่า skill ยังไงเนี่ย เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะ แต่ว่ารีวิวใน ไอ ดี หลักนะครับ อันนี้ ไอ ดี รองนะครับ ก็มีเหมือนกันนะฮะ ในที่สุดเราก็ได้มาจริงๆนะครับ อย่างที่บอกครับสายฟรีถ้าอดทนก็สะสมฟักทองนะครับ แล้วก็มาแลกได้นะครับ เดี๋ยวจัดทีมนะฮะ ลุยด่านกันดีกว่านะครับ เป็นด่านเทพนะ อันนี้ด่านพวกนี้เราผ่านมาแล้วนะครับ เราก็จะเล่นด่านเทพกันนะครับ ด่านเทพที่เรายังไม่ได้ผ่านนี้ก็แบบด่านเด็กๆด้วยพอดีเลยนะฮะ เอาคิวเรมยูโนวามาลองเล่นบ้างนะครับ ก็เล่นเป็นทีมผสมดีกว่านะฮะ อยากลองมากเลยนะครับ นี่ทีมที่สี่แล้วกันนะครับ อยากลองของใหม่มาก เดี๋ยว ดูก่อนว่าถ้าเกิดอยู่กับเพื่อนๆแล้วไหวไหม ถ้าไหวเดี๋ยวจะลงเดี่ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไรชูออกก่อน ไรชูมันอ่อนแล้ว มันโดนถ่ายโอนไปนะครับ อ่ะลองเล่นทีมผสมแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะไหวนะครับ น่าจะไหวอยู่นะครับ ไม่น่าจะยาก อ่ะเริ่มกันที่ด่านแรกก่อนเลยแล้วกันนะ โอ้แต่ว่ารู้สึกว่าคิวเรนว่าเราจะ speed ช้ากว่าคนอื่นเขาเนี่ยในไงช้าสุดด้วยจริงๆ เพราะว่าเรารีสายฟ้าได้ speed ไม่ได้ speed อยู่ช่องเดียวนะ นี่ครับมาถึงนะครับคิวเรนยูโนวาก็ปล่อยน้ำแข็งก่อนเลยนะครับ ที่เป็นด่าน โอ้โหโคตรแรงเลยนะครับ มาถึงอ่ะเป็น passive ของมันก็คือมันจะปล่อยเกล็ดหิมะลงมาเต็มสนามเลยนะ แล้วก็ท่าที่เจ๋งๆเลยก็คือท่าปล่อยน้ำแข็งนะครับทำให้ติดน้ำแข็งทุกตัวเลย และ damage แรงด้วยนะครับ ตุ่มเห็นไหมเดี๋ยวพอถึง turn Kyurem unova ก็จะปล่อยน้ำแข็งมา ฟึบเห็นไหมฮะ ปุ่มหูตายเลยทีเดียวแล้วประเด็นคือโปเกมอนมังกรแพ้น้ำแข็งด้วยนะ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ มันเป็นโปเกมอนถ้าน้ำธาตุมังกรก็จริงแต่มันมีน้ำแข็งในตัวถือว่ามันก่อต่อกรได้ค่อนข้างดี ตัวนี้นี่มาหยุดมิวทูเกราะได้เลยนะ ผมโดนทีม Kyurem unova ตีมิวทูเกราะแตกเลยนะครับ ก็เลยเจ็บใจ <laughs> จริงๆผมชอบ Kyurem unova อยู่แล้วนะ ตั้งใจจะทำตัวนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ มิวทูเกราะเนี่ยจะเหลือแค่สะสมสติกเกอร์ห้าร้อยเพื่อเปลี่ยนร่าง master เนาะซึ่งผมกำลังเก็บอยู่นะครับ ผมจะไม่เอาเทพตัวอื่นแล้วนะที่ใช้ฟักทองน่ะผมจะรอเก็บสติกเกอร์ร่าง master ของมิวทูเกราะนะครับ ก็จะทำเป็นมิวทูเกราะ master ที่เป็นร่างหนามนะซึ่ง item ถือผมมีอยู่แล้วที่เป็น next gen นะ โอ้คิวเรมว่า damage แรงมากนะครับโอ้เล่นผ่านด่านหรือ พี วี พี นี่ค่อนข้างดีเลยนะ โอ้ ปล่อยปล่อยพิษไปก็ได้มั้งพูดถึงนะ มาจัดน้ำแข็งไปทีเดียวโอ้โหโคตรดีอะนะครับ นี่ยังอัพไม่สุดเลยนะเพราะว่า ยังรีสายฟ้าได้ไม่หมดนะครับยังไม่ได้ใส่ประดับด้วยนะครับ ยังไม่ได้อัพยีนโอ้โหหลายๆอย่างนะครับ อีกอย่างหนึ่ง อุ้ยมาอีกแล้วครับ ดิสกิลยังไม่ได้ใส่นะ ยังยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ อ่าสามารถอัพได้นะครับให้มันเก่งกว่านี้นะครับจริงๆมันถึงขั้นพลังเก้าแสนล้านได้สบายเลย นะครับตอนนี้ตั้งแต่ อี พี นี้เป็นต้นไปเนี่ยผมจะเอาของไปยัดคิวเรมว่าให้หมดเลยนะครับผมมาเสียดายแค่อย่างหนึ่งมันไม่มี หินถ่ายทอดที่เป็นอ่าระดับสูงเนาะก็เลยถ่ายทอดได้แค่ระดับขั้นต้นมันได้แค่เลเวลนะครับ อ่าค่าความสนิทแล้วก็การรวมเลเวลเท่านั้นแล้วก็อาพิคอนได้แค่นี้เองนะครับ ที่เหลือพวกดิสกุงแต่ไม่เป็นไรครับดิสกิลผมก็เปิดครบแปดช่องก็ใช้แค่ยี่สิบกว่าใบเองก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับส่วนรีสายฟ้าเนี่ยก็รีได้ห้าช่องก็ถือว่าคุ้มนะเสียแค่สองร้อยกว่าก้อนนะครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะพูดถึงนะครับ แต่ถ้ามันมีพวกหินถ่ายทอดอะนะครับมันจะลดเวลาในการ เล่นแล้วก็นะครับ ลด item ที่เราจะต้องเอามาใช้อัพด้วยนะครับ แต่แน่นอนครับผมจะเอาตัวนี้เป็นตัวหลักในอนาคตอยู่แล้วนะครับก็ต้องปั้นกันให้เต็มที่หน่อยนะฮะ แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวก็หนึ่งล้านแล้วนะครับ เจ็ดแสน ไปหนึ่งล้านเนี่ยผมว่าผมใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็อย่ามาดูวิธีการอัพแล้วกันว่าผมอัพแบบไหน เป็นแนวทางได้นะครับเห็นไหมง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่เอาคิวเรมยูว่าเล่นด่านผจญภัยอ่ะโหถ้ามีเมโลเอต้าตัวหนึ่งนี่ ผมว่าบรรลัยแน่นะพูดถึงนะ เมโลเอต้าก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผ่านด่านได้ดีนะครับโหแล้วอยู่กับคิวเรมยูโนวาด้วยแต่คิวเรมยูโนวาเนี่ยถ้าเกิดว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีแบ็คไวท์คิวเรมนะครับซ้ายขวาเนี่ยให้ใช้เป็นไคโอก้าก่อนได้เพราะว่าไคโอก้าเนี่ยมันเปิด buff ธาตุน้ำแข็งด้วยนะครับ ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ หรือจะยืนคู่กับลาติออสลาติอาร์ตก็ได้นะครับมีลาติออสซ้ายลาติอาร์ตขวาเนี่ยลาติออสลาติอาร์ตนี่หาได้ง่ายนะมันหาจับได้นะครับเปลี่ยนร่างเมกาไปที่เป็นตัวม่วงเนาะก็ยืนคู่กับคิริโนวาได้เบื้องต้นนะฮะ แต่ดีที่สุดเลยก็คือยืนคู่กับแบ็คไวท์คิวเลมนะครับผม ลองลงมาก็ลาติออสลาติอาร์นะครับลองลงมาก็จะเป็นพวกทีมแคลก้านะทีมน้ำแข็งอะไรเงี้ยยืนได้นะครับ แต่นี่ผมไม่มีแม้แต่ตัวเดียวที่พูดมานะครับ ก็เลยมายืนคู่ผสมกันนะครับกับพวกมิวทูเกราะ ก็ถือว่าเป็นทีมที่แหวกแนวอยู่ แต่ผมว่าประสิทธิภาพดีอ่ะเพราะว่ามิวทูเกราะผมตัวแบกไปแล้ว คือเอามาประคองคิวเรโนวาก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไหวไหมแค่นี้เอง แต่ผมดูจากทรงแล้วไหวนะ ถึงไม่มีมิวทูเกราะก็ผ่านด่านง่ายๆแหละนะครับ อ่ะหกด่านแล้วนะครับง่ายๆ ชิลเลยนะฮะชิล คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากหรอกนะฮะ อาจจะมาลองอัพพลังให้ดูแล้วก็ นะครับเล่นผ่านด่านให้ดูกัน ผมอยากให้เห็น skill นะครับเพราะว่าตอนที่ผมรีวิวคิวเรโนวาในเซิร์ฟหลักเซิร์ฟสิบสองอ่ะผม เล่นผ่านด่านให้ดูแค่ครั้งเดียวนะครับก็อาจจะเห็น skill แค่แป๊บเดียว อี พี นี้คุณจะได้เห็น skill ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในอนาคตก็จะเห็นตลอดเวลานะครับ <laughs> เพราะตัวนี้เป็นจะเป็นตัวหลักในอนาคตนั่นเองนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะฮะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบกอีกตัวหนึ่ง ดูครับยูโนวาจัดไปนี่คือล่านี่คือท่ามังกรนะครับ <laughs> โคตรแรงเลยนะฮะ มันจะมีท่าน้ำแข็งท่ามังกรนะครับเถื่อนมากนะครับ แล้วก็มีเหมือนท่าไฟท่าหนึ่งนะครับติดเผาไหม้ด้วยนะ น่าจะเป็นท่าไฟมาอีกท่าหนึ่งเหมือนจะเป็น เป็นเปลวไฟอะนะครับ ตุ้มโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ แรงจริงนะครับผมว่าแรงจริงท่านี้นะครับตุ้ม แรงแท้นะครับ มาตายยูโนวาแล้วนี่ ultimate เลย ultimate โคตรแรงนะครับ โอ้โหเป็นภูเขาน้ำแข็งนะครับโคตรแรงเลยนะฮะ ชอบมากเลย ultimate เพราะผมโดนมาเต็มผมโดนมาเยอะเลยนะ <laughs> ตอนเล่น พี พี นี่คือโดนคิวโนวาตีมาเละเทะเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะเอายูโนวาลงแค่ตัวเดียวนะครับ จัดไปครับ วี พี ศูนย์นะครับ <laughs> วี พี ศูนย์ก็เล่นได้นะฮะเออไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้นะ คือเราอาจจะไม่ได้แบบเก่งเทพ ระดับ สามสิบสี่สิบ ล้านพลัง เหมือนพวก วี พี สูงๆแต่เราเล่นเพื่อ อัพระดับตัวเองนะครับนี่ครับตัวเดียวก็เล่นได้เห็นปะ อาจจะเป็นเพราะว่า ด่านมันไม่ได้เก่งมากนะครับ ก็พลังเราตัวหนึ่งก็เจ็ดแสนก็ถือว่าเยอะนะครับเจ็ดแสนกว่าเนี่ย ถ้าเทียบกับศัตรูเนี่ยรวมกันสามตัวมันแค่ ระดับล้านแปดล้านเก้านะครับมันก็ ถือว่าเฉลี่ยหก หกแสนเจ็ดแสนก็พอๆกันนะพูดถึงอะนะครับเนี่ยมาอู้โดน งานเข้าแล้ว โอ้โห นึกว่าไปซะแล้วนะครับ ดีนะ ultimate ติดพอดีขิดไปเลยนะครับเมื่อกี้โดน damage ท่ามังกรร่วงเหมือนกันนะเพราะว่ามันโดนมังกรแรงนะครับ เนี่ยพลังเราสีแดงตลอดเลยเห็นปะ ก็คือเราเราพลังน้อยกว่าแหละง่ายๆแต่ว่าผมอยากลองดูเพราะว่ามันมี skill ตีหมูไง มันลดเวลาในการเล่นเป็น turn ๆได้นะครับผมชอบนะครับ Kyurem unova เนี่ยเล่นผ่านด่านดีมากๆนะครับมันตีหมู่นะครับนี่ ultimate มาแล้วตุ้มตายเรียบเห็นปะ <laughs> ตัวเดียวเก็บทั้งบางนะฮะโหดจริงนะครับ แต่ว่าเล่นไปด่านสูงๆกว่านี้ก็อาจจะผ่านยากนะเพราะว่าเลเวลเราน้อย เรายังอัพไม่สุดเลยนะครับถ้าอัพเหมือนมิวทูเกราะนี่ผมว่าเอาเรื่องนะนะครับผม เรียบร้อยอุ้ยโหซีกาดไม่ตายได้ไงเนี่ยโดนน้ำแข็ง โอ้โหรอดเฉยเลยซีกาดแต่ไม่เป็นไรครับนี่อันนี้ ultimate ยิง <laughs> ต้องยิงมันสักหน่อยนึง เอาค้างกดได้เฮ้ย เอาไม่กดนะครับ ตุ้ม เรียบร้อย <laughs> โคตรเถื่อนเลยว่ะโอเคผ่านไปแล้วสิบด่านนะครับเหลือแค่ สองด่านเท่านั้น สองด่านเองนะครับแป๊บเดียวนะครับ อ่ามียอดเยี่ยมหมดเลยนี่หว่าสองล้านหนึ่งเองนะครับ ก็ตีไปหกเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดก็ตัวละเจ็ดแสนมันเล่าไปแหละไม่ได้ต่างมากอ๋อไม่ใช่ดิ มันมีตัวละครหลายตัวเปล่านะครับการที่มันรวมเนี่ย เราไม่สนหรอกนี่ไงนี่เป็นท่าเพลิงอีกท่าหนึ่งนะครับ ตุ้มเรียบร้อยเดี๋ยวปล่อย ultimate ตรงนี้ดีกว่านะครับมา โอ้ มังกรสามตัวจะไปเหลืออะไรนะครับเจอท่าน้ำแข็งไปนะครับไม่รอดนะครับผม ไม่รอดหรอกนะฮะมาด่านสุดท้ายแล้วนะครับ นะเป็นถือถือว่าเป็นการลอง skill ค่อนข้างดีนะเห็นได้ชัดนะครับ เห็นถึงความรุ่งเรืองของทีมเราแล้วนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เฮ้ยมาแล้วครับ อนาคตสดใสแน่เลยนะครับ ไอ ดี เรานะครับ โอ้ม ตอนแรกนึกว่าจะมีแค่มิวทูเกราะแค่ตัวเดียวโอ้นี่ไงแบ็คไวท์อยากได้นะครับโอ้ถ้ามายืนนี่โคตร perfect เลยนะครับผมอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับเราก็ผ่านด่านสิบสองด่านระดับยากนะครับด่านนี้ไปแล้วซึ่งมันไม่ได้ยากมากหรอกนะครับผมแค่ลองเอาคิวเรโนวามาเล่นแค่ตัวเดียวนะครับอยากรู้ว่ามันไหวไหมมันก็ไหวจริงๆนะ เพราะว่า damage มันค่อนข้างแรงนะครับ โอเคได้เพชรมาประมาณ สามถึงห้าร้อย นะก็ถือว่าโอเคเลยยังเหลืออีกหลายด่านนะฮะ อ่ะโอเคนะครับก็ใช้ได้นะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ